สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับ OnePlus ACE 3V วันนี้มาเล่นเกม Carx ให้ดูนะครับ กับ Snapdragon 7 Plus Gen 3 นะครับ เป็นตัวที่แรงมากๆนะครับ ตัวนี้คือแรงแบบคะแนนในตู้เนี่ยประมาณ1.4 ล้านเกือบ1.5 ล้านเลยนะ มาที่ Setting นะครับฟึบนี่แล้วก็เลือกกราฟิกนะครับ เอาเป็นปรับระดับ 5 แล้วกันนะครับทุกคนเป็นระดับ 5 นะครับ Motion Blur เป็น Off นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น No Limit เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาดูที่โหมดเกมนะครับสำคัญเลยนะคือโหมดเกมนะครับทุกคนโหมดเกมตัวนี้เนี่ยมาที่ performance นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น gaming นะจะทำให้เครื่องแรงแล้วก็ร้อนขึ้นนะครับเป็นโหมดเกมนะครับเปิดเรียบร้อยมาลองเล่นนะครับนี่ เปิดเสียงกัน นี่โอ้โห ลื่นจริง เนี่ย เป็นไง7พัทนี่คือไม่ธรรมดานะครับ เฮ้ยมีเฟรมแบบร่วงๆบ้างนะทุกคนเมื่อกี้ แต่ว่าความร้อนเนี่ยขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับสำหรับ OnePlus แนะนำให้ติดพัดลมนะครับสำหรับมือถือเครื่องนี้นะ แนะนำให้ติดพัดลมอย่างด่วนนะครับ ผมว่ามันร้อนมาก เนี่ยอันนี้คือเพิ่งเล่นเองนะ47แล้วนะครับทุกคน คือแบบโคตรโหด ร้อนเร็วมากนะครับตัวนี้ เราก็หน้าจอไปด้วยนะครับแล้วก็ปรับระดับ5ไปด้วยนะครับโหมดเกมก็เปิดเต็มที่ เป็นไงโคตรสุดนะครับ คือรีด performance ได้แบบดีมากๆนะครับตัวนี้ ก็ถ้าใครจะเล่นเกมเนี่ยก็ต้องมีพัดลมอยู่แล้วนะครับ ติดพัดลมไปเลยแล้วก็เล่นแบบสบายๆนะครับ ราคาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้ แล้วแต่โค้ดส่วนลดนะเพื่อนๆ เนี่ยดูดิโอ้โห เป็นไง ลื่นจัด อันนี้เฟรมร่วงนะครับเนี่ย34เนื่องจากความร้อนนะครับคือมันเล่นแป๊บเดียวมันก็ร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปติดพัดลมให้ดูนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าอุณหภูมิเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับมาครับตอนนี้เราได้ติดพัดลมเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวที่ผมน่าจะชอบที่สุดแล้วนะครับตัวนี้ Black Shark Max Cooler 4 Pro นะครับ ลองวัดอุณหภูมิดูนะครับ นี่เหลืออยู่39อ่ะทุกคนโอ้โหทีแรกมัน47เลยนะครับเป็นไง คือพัดลมช่วยได้นะครับมา นี่ กลับรถก่อนนะ เนี่ยลื่นจัดอัดหน้าจอไปด้วยนะครับ เช็คโหมดเกมดูเหมือนเดิมทุกอย่างนะทุกคน นี่ จริงๆเนี่ยปรับสุดเนี่ยผมว่ามันก็เล่นได้นะ นี่ แต่ก็มีแบบร่วงบ้างนะครับ แต่ยังไม่เห็นเลข3นะ เห็นเนี่ยยังเป็นเลข4อยู่นะครับ อาจจะดูยากไปนะทุกคน ผมปรับสีให้มันเป็นสีแดงนะครับ กลัวว่ามันจะจำเจนะ กับตัวสีเขียว แต่ดูยากไปเลยนะเนี่ย ดูดิ โอ้โห ลื่นจัด เดี๋ยวลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับ มาดูกัน แต่อุณหภูมิ CPU ตรงนี้เนี่ย มันดีดขึ้นไปถึง 90 เลยนะ ไม่รู้ว่ามันขึ้นตรงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไอ้แอปตัวนี้มันจับอุณหภูมิแบตเตอรี่ไม่ได้นะ มันจะจับได้เฉพาะบางรุ่นนะครับ ซึ่งอุณหภูมิที่ผมวัดบนจอเนี่ย มันก็จะเท่ากันกับตัวอุณหภูมิแบตเตอรี่นะครับ ก็ถ้าไม่เท่าก็ใกล้เคียงนะครับ ประมาณนั้น เนี่ย โอ้โห ชน เนี่ย โอ้ ลื่นมาก ขับช้าๆก็คือ 60 เฟรมอ่ะ ขับเร็วก็แหลกหน่อยนะ ยังไม่เห็นเลข3นะครับ ผมว่าโอเคเลยนะ ผมเห็นบางคนนะครับ มีรถแบบยังไงอ่ะ ไม่รู้ว่ามันเร็วแบบเร็วมากนะครับ ไม่รู้ว่าทำยังไงนะ โอ้ย มีกระตุกนะครับเมื่อกี้ เหลืออยู่ 17 เฟรม เนี่ย นี่ติดพัดลมแล้วคือไหวชิว สบายอ่ะ ตรงขอบเครื่องก็ยังไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าเราใช้พัดลมนะ ถ้าไม่ใช้ก็อาจจะร้อนมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าเล่นเกมปกติแบบไม่ติดพัดลมเนี่ย มีเลข 50 ให้เห็นแน่นอนนะครับ อุณหภูมิ 50 องศานะ ส่วน frame rate ก็เนี่ย เกม CarX นะครับ ชิลๆเลยนะ เดี๋ยวลองวัดให้ดูนะครับ เล่นมา 3 นาทีแล้ว 49 อ่ะทุกคน มันเอาไม่อยู่เหรอเนี่ยพัดลม 50 แล้วนะครับ ไง เหมือนว่ามันจะเอาไม่อยู่นะเนี่ย แต่ว่าเวลาตอนเล่นเนี่ย เฟรมมันก็ยังไม่ลดนะครับ อุ้ย เหินเลย ร้อนมากนะครับ ใช้พัดลมก็ยังเอาไม่อยู่นะตัวนี้ อาจจะต้องเป็นพวกชุดน้ำของ OnePlus หรือเปล่า ตัวนั้นก็ราคาเอาเรื่องเลยนะครับ เนี่ยความร้อนเริ่มทะลุขึ้นมาบน หน้าจอแล้วนะ เริ่มร้อนมือแล้วนะครับ ตรงพวงมาลัยเนี่ยเริ่มร้อนแล้วนะ อุณหภูมิ CPU ก็ 90 เลยนะครับตอนนี้ ลองวัดให้ดูอีกที เนี่ย 50 51 ดูดิ สุดมาก พัดลมยังเอาไม่อยู่ อันนี้คือเปิดโหมด performance แล้วนะครับ พัดลมอ่ะ แต่ว่า frame rate ก็ยังไม่มีเลข 30 นะครับ ถ้าไม่ติดพัดลมเลยเนี่ยร่วงตั้งแต่ 1 นาทีแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองแบบปรับต่ำบ้างแล้วกันนะครับ มาดูปรับต่ำปึ๊บปึ๊บเนี่ย โอ้โห ปรับต่ำ ผมว่าความร้อนลดลงเยอะนะ เฮ้ย ปรับต่ำลื่นเลย 50 60 อะ เลข 4 น่าจะไม่มีให้เห็นนะครับ สำหรับการปรับต่ำ แต่อุณหภูมิขึ้นมาอีกแล้วครับ 80 แล้วนะ 84 แล้วนะครับ ร้อนจริงๆ โอ้ย ชน เป็นไง พอเราปรับต่ำเนี่ย คือเรายังไม่เห็นเลข 4 เลยนะครับ 60 50 เลยอะ นิ่งๆ นี่ ลื่นมาก 3 2 1 อุ๊ย นี่ โอ้ย ชน กระเด็นไกลเลย นี่ มีเห็นเลข 40 นะครับ เมื่อกี้ ชนแบบหมุน มี 40 เฟรมนะครับ ก็มีเลข 40 ให้เห็นบ้างนะครับ แต่ก็น้อยนะ สำหรับการปรับต่ำนะครับทุกคน นี่ มีลงมา 30 นะครับ อันนี้น่าจะเกิดอาการเฟรมล็อกนะครับ น่าจะร้อนเกินไปนะ เฟรมก็เลยล็อกนะครับ เหลืออยู่ 30 เฟรมนะครับ อุณหภูมิก็ อย่างนี้เรียกว่าลดไหม น่าจะไม่ลด ลดมาประมาณ 1 องศาครึ่งนะ ประมาณนี้ พออุณหภูมิมันลดลง เฟรมที่ล็อกไว้เนี่ย มันก็จะพุ่งขึ้นนะครับ ก็น่าจะเป็นระบบ safety นะทุกคน กันไม่ให้เครื่องมันร้อนเกินนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็น balance นะครับ ก็น่าจะเย็นลงนะ ผมปรับเป็น balance นะครับ โหมดเกม แล้วก็ตรง setting เนี่ย เอาเป็นระดับ 5 เหมือนเดิมนะ เป็นระดับ 5 นะครับ ดูซิว่ามันจะคุมความร้อนอยู่หรือเปล่า Frame rate ก็กลับมาใกล้ๆเดิมแล้วนะ สำหรับ setting ระดับ 5 นะครับ ความลื่นก็ไม่ต่างนะครับ ก็ปกติเลยนะ ไม่ต่างจากโหมด Performance เลยนะครับเมื่อกี้ ต้องดูตรงอุณหภูมินะ อุณหภูมิก็ 90 เลยอะ ผมว่ามันก็น่าจะ 50 องศานะครับ คือร้อนจริงๆนะเครื่องนี้ อ่ะ ลองวัดอุณหภูมิให้ดูนะครับ ฟึบ เนี่ย โอ้โห อ่ะ ผมหยุดอัดหน้าจอแล้วกัน มาดูกัน หยุดเลย ฟึบ หยุดอัดหน้าจอนะครับ แล้วก็ setting เหมือนเดิมนะครับ game mode เป็น balance นะ setting ในเกมเป็นระดับ 5 นะครับ มาดูกัน อาจจะกินสเปคตรงที่เราอัดหน้าจอนะ ความร้อนอาจจะมาจากตัวอัดหน้าจอนะครับ มาเดี๋ยวลองเล่นเลย นิ่งขึ้นนะครับทุกคนดูดิ 60 เฟรมค้างแล้วอะ เฮ้ย คือเราไม่อัดหน้าจอนะครับ อันนี้ ลื่นขึ้นเยอะ คือถ้าเราอัดหน้าจอเนี่ย มันจะอยู่ประมาณสัก 40 ถึง 60 เฟรมนะครับ แล้วก็ถ้าชนอะไรแบบนี้เนี่ย ก็คือลงไป 30 เลย ตอนนี้คือไม่อัดหน้าจอนะครับ 60 นิ่งๆ ชิวๆ เป็นไง ลองวัดอุณหภูมิดูนะ อุณหภูมิก็ยังไม่ลงนะครับ 51.2 โอเค ร้อนจริงนะครับทุกคน พัดลมก็ขอเป็นตัวท็อปเลยแล้วกันนะ มาสรุปกันนะครับ มาดู FPS ในตรงนี้ฟึบนี่แล้วก็ดูครับ FPS นะ อันแรกเนี่ยเล่นไป 4 นาทีนะครับ แบบไม่ติดพัดลมเลย ทีแรกเนี่ยมันก็ลื่นนะครับเนี่ย60 แล้วก็พอมันร้อนมันก็ต่ำลงเลยนะ มาดูครับ อันนี้แบบติดพัดลมนะฟึบ นี่แบบติดพัดลมก็คือ ดูกราฟดิ พุ่งชนเพดานเลยนะครับ ก็ 60 นิ่ง ๆ สบาย ๆ นะครับ มีให้เห็นแน่นอน ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับ OnePlus ACE 3V ตัวนี้ร้อนมาก ๆ นะครับ ใครอยากสั่งซื้อเดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ แล้วก็พัดลมตัวนี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ